โอเคทุกคนสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในช่องของ Xier Channel นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากจะมาพูดถึงเรื่อง ignoremdef นะครับ มีคนถามเข้ามากันเยอะนะฮะ มีคนถามว่า เฮ้ย ไอ้ค่า ignoremdef เนี่ยมันหาทำประมาณเท่าไหร่ดีนะ เออทำประมาณเท่าไหร่ดีสำหรับ warlock อันเนี้ยของผมก็จะอยู่ที่ ร้อยสี่ ร้อยสี่ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะหาได้หลักๆเนี่ยมันจะเป็น combo ของ Wizardry Staff เนาะไอ้ค่าคาถาเนี่ยมันเป็นคาถาที่ได้เจาะเกราะเยอะมากเห็นไหมทุกๆการตีบวกจะได้เจาะเกราะ สองเปอร์เซ็นต์ ตีบวกสิบก็ยี่สิบ ตีบวกห้าก็ได้อีกห้าเออไหนจะตีบวกเอ่อไหนจะเป็น combo อีกไหมผมไม่แน่ใจเออ combo กับไอ้พวกรองเท้ากงรองเท้าแก้วเสื้ออะไรอย่างเงี้ย M Defense จะเยอะมากเออเจาะเกราะ M Defense เนาะทีนี้ถ้าเป็น warlock เนี่ยค่าพวกนี้มันจะได้เยอะอยู่แล้ว แต่เราก็จะได้จากส่วนอื่นอีกเช่นเอ่อการ์ดมูหนักดาวก็จะได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเป็นเอ่อนกนกอ้วน เรียกถูกไหมเรียกนกอ้วนเออก็คือได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดนี้ผมคิดว่าถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วยังไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยก็มาลองดูได้มาลองใช้การ์ดพวกนี้ดูแล้วกันเนาะถัดมาวันนี้เราจะมาทำอะไรเราจะมาตอบคำถามว่าเฮ้ยทำ M Defense เอ่อเจาะเกราะเนี่ยทำเท่าไหร่อ๋ออีกเรื่องนึงเจาะเกราะเนี่ยสามารถหาได้จากพวกอวยพรกิลอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหากันได้เออไปไปบริจาคกันได้เนาะแต่ว่าถามว่าทำเท่าไหร่ถึงจะคุ้มใช่ไหมวันนี้เนี่ยผมก็ไล่ลองยิงพวกทานาพวกดันอะไรพวกเนี้ยเออมากมายเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองมายิงทานาดูว่าตอนเนี้ยเจาะเกราะเราอยู่ที่ราวๆประมาณอ่าเท่าไหร่เอ่ย Ignore M Defense หนึ่งร้อยเก้า เห็นไหมตอนนี้ก็คือเราอยู่หนึ่งร้อยเก้าเดี๋ยวผมจะทำเป็นตารางสรุปให้แบบหยิบย่อยละเอียดเลยเออแต่ว่าเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนเพราะว่ามันมีจุดหนึ่งที่แตกต่างที่สุดแล้วก็เป็นจุดที่ทำให้ทุกคนแบบต้องร้องว่าอ๋องั้นเราทำแบบนี้ก็ได้อะไรประมาณนี้เรามาเริ่มกันเลย Ignore M Defense หนึ่งร้อยเก้า ถูกไหมอันนี้เราเริ่มต้นที่ทานาง่ายเห็นไหมทานาง่ายนะโอเคไหมเออหนึ่งร้อยเก้าปุ๊บยิงโบะโบะโบะเนี่ยคีประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าเห็นไหมถ้าทุกคนสังเกตอยู่มันจะคีประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าหลังจากที่เราไว้อิมไปแล้วนะครับอ่ะทีนี้เราลองใส่การ์ดมูหนักดาวที่มันมีแต่เจาะเกราะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะสังเกตว่าเวลาที่เราใส่มูหนักดาวไปแล้วเนี่ย damage อ่ะมันก็จะขึ้นเป็นหนึ่งสี่แปดเห็นไหมว่ามันมี damage ที่ขึ้นมาเออเนี่ยคือจุดต่างสำหรับทานาง่ายทำ ignore M Defense อ่ะมันจะขึ้นเออผมไม่แน่ใจว่าขึ้นไปถึงไหนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในจุดนั้นแต่ว่ากรณีกลับกันถ้าเป็นทานายาก ทานายากนะอันนี้คือเราใส่การ์ดมูหนักอยู่ด้วยนะเห็นไหม อ่ะคีร้อยยี่สิบห้าเออประมาณคีร้อยยี่สิบห้านะโอเค อันนี้คือใส่มูหนักดาวอยู่แต่ถ้าเราถอดการ์ดมูหนักดาวออกปึ๊บ damage ที่ได้ก็จะคีร้อยยี่สิบสี่เห็นไหม damage มันแทบจะแบบไม่ต่างกันโอเคไหมอ่ะอันเนี้ยคือจุดสำคัญของคลิปนี้เลยเออคือจุดสำคัญเดี๋ยวเราไปดูกันว่า Ignore M Defense เนี่ยมันไม่ได้มีผลกระทบเยอะมากเดี๋ยวเรามาดูตารางกันเลยมาตารางเนี่ยผมลองสามแบบก็คือ Ignore M Defense หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ห้อย เอ็ม เอ ที เค อีกนิดหน่อยก็คือไอ้การนกอ้วนนั่นแหละแต่ว่าพอผมใส่การนกอ้วนเนี่ยเปอร์เซ็นต์ผมอาจจะขยับขึ้นมาอีกตาม เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับหุ่นฟางเนี่ยไม่ว่าเราจะ เจาะเกาะขนาดไหนเนี่ยก็จะสังเกตว่า damage ได้เท่าเดิมเออเพราะฉะนั้นเวลา test กับหุ่นฟางเรื่อง ignore defense เนี่ยไม่ต้องไปลองอะไรกับมันมาก อาจจะไม่ต้องยึดอะไรกับมันมากเนาะอันนี้คือเริ่มต้นมาเราร้อยเก้าแล้วเนาะก็คือเราเราทะลุแล้วทีเนี้ยเราไปดูที่ทานาง่ายทานาง่ายเนี่ยถ้าเราลงบ่อยๆ ก็อาจจะคุ้ม เพราะว่าทำ ignore M defense เยอะก็จะได้ damage ที่เยอะขึ้นเออแต่อันนี้สำหรับทานาง่ายเห็นไหมร้อยสิบสี่ ร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยทุกๆ ครั้งเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นอ่ะมันก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยเนาะกับการที่ทานายากที่เราไปลองเอ่อลองยิงให้ดูก่อนหน้านี้ทานายากเนี่ยต่อให้ทำ ignore M defense เท่าไหร่เนี่ยเกินร้อยไปแล้วเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยส่งผลอะไรมากนะเออสำหรับดันธานาทอสยากเนาะแล้วก็เหมือนกันอีกก็คือไม่ว่าจะเป็นดันโปนาเป้ Museum Island อย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นง่ายหรือยากลองยิงมังกรกระดูกดูอะไรเงี้ยเปอร์เซ็นต์ที่ได้เนี่ยไม่ต่างกันเออคือมันไม่มีผลเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหรือว่าจะเป็น Lost Isle ปลาหมึกอย่างเงี้ยก็ไม่มีผลเหมือนกัน ผมคิดว่าไอ้พวกดันบอสที่เป็นยากอย่างเงี้ยมันจะเอ่อยากง่ายเนี่ยแทบจะไม่มีผลและยกเว้นธนาทอสเออส่วนใหญ่อะที่ผมลองยิงดูตามที่ในบ้านเนี่ยมันมีให้ test อะผมก็ลองยิงดูแหละทั้งง่ายทั้งยากอะไรอย่างเงี้ยก็มีผลเหมือนกันก็คือเกินร้อยเนี่ยไม่มีประโยชน์แล้วเออทีเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าผมผมก็ฟังจากที่ไปถามเพื่อนมาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าถ้าเราไปยิงคนเนี่ย ignore M defense เนี่ยมันจะ no limit เลย ก็คือทำเท่าไหร่ก็ได้เลย ยิ่งทำเยอะก็ยิ่งตีแรงอ่าโอเคไหมแล้วก็ เอ็ม วี พี Boss Map เนี่ยจะได้อยู่ประมาณ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนทานาง่ายเนี่ยก็ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่มันจะมีดัน Palace Ghost ที่อยู่ประมาณ ร้อยยี่สิบ เอออันนี้น่าจะเป็นข้อมูลจากของคุณ Pop Channel นะเออที่ผมเคยไปดูมานะ แล้วเขาก็แปะกันเป็นภาพส่งต่อกันมา ก็ต้องขอบคุณมากเลย ผมคิดว่าก็น่าจะจริงตามนั้นอ่ะทีนี้กลับเข้ามาเรื่องนี้ก็คือหมายความว่าไงหมายความว่า wizard เราเนี่ยก็ทำ เอ็ม เอ ที เค ได้ประมาณร้อยหนึ่งก็อยู่แล้ว หรือจะทำสักร้อยต้นๆน่ะเออหรือที่เหลือก็จะสลับของเนาะการที่เราไม่ต้องทำ ignore M defense เยอะๆ หรือทะลุไปมากๆเนี่ยมันก็หมายความว่าเราก็ไปลงกับส่วนอื่นได้เนาะเออไม่ว่าจะเป็นการ์ดส่วนเสื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีการ์ดดีๆอีกเยอะไม่ว่าจะเป็นการ์ดอะไรอีกอ่าผมก็แนะนำการ์ดส่วนเสื้อชิ้นอื่นที่ไม่ใช่มูหนักดาวเนาะสำหรับคนที่ทำจนแบบล้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการ์ดเอแกฟเอเกฟอะไรเนี่ยเห็นไหมใส่แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้อีก สามเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นนักเวทก็คืออีก แปดเปอร์เซ็นต์ใบเนี้ยคือแบบใส่แล้วก็วาวซ่าใช่ไหมเออใส่แล้ววาวซ่าเลยอ่ะเดี๋ยวเราดูกันนิดนึงว่า แปดเปอร์เซ็นต์ที่ได้มาเนี่ยมันขนาดไหนเนาะสำหรับทานาที่เป็นทานายากเนี่ยร้อยยี่สิบสี่ใช่ไหมเราลองใส่ดูเอ้ยเดี๋ยวเราดู เอ็ม เอ ที เค นิดนึงก่อนละกัน เอ็ม เอ ที เค ของเราเนี่ยอยู่ประมาณ อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้ buff อะไรเยอะแยะเนาะ แปดพันแปดร้อย เนาะปึ๊บ เป็น เก้าพันหนึ่ง เห็นปะใส่แค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวลองดูเนี่ยเป็น หนึ่งสองแปด แล้ว เออเนี่ย damage ที่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าถ้าเราพอจะ balance ignore M defense ของเราได้เนี่ยว่าควรทำเท่าไหร่หรือว่าเรามีเหตุผลที่จะไปเล่นคอนเทนต์ไหนแล้วเราทำประมาณนั้นน่ะก็โอเคเออเราอาจจะไม่ต้องทำล้นมากๆก็ได้เพราะว่าดันที่เราลงอยู่ทุกวันมันก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเนาะอันนี้ก็น่าจะพอที่จะให้ทุกคนนะตกผลึกได้ว่าเฮ้ยเราจะไปเล่นคอนเทนต์อะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราทำจอกรอบไปมากมายอ่ะเพื่ออะไรสำหรับผมอะที่แบบไม่ได้แบบเล่น Guild Wars หนักๆหรือว่าไม่ได้แบบไปลง ตีคนบ่อยๆอะไรเงี้ยสำหรับผมผมคิดว่าทำร้อยหนึ่งอ่ะกำลังดีแล้วแหละเพราะว่าดันทุกดันเป็นเพราะผมมาเป็นสาย พี วี อี เนาะผมก็อาจจะไม่ได้แบบไปเล่นดันอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็เล่นดันแบบยากทั่วไปก็ทำร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยก็คือสุดของมันแล้วโอเคไหมเอออันเนี้ยก็คิดว่าคลิปเนี้ยน่าจะช่วยตอบคำถามให้กับทุกๆคนได้เนาะว่าเราควรทำเจาะเกาะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ถูกไหมประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้คิดว่าน่าจะช่วยให้แบบทุกคนแบบได้ไอเดียในการแบบทำของหรือว่าวางแผนชีวิตกันต่อไปนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Xier Channel ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็ในไลฟ์ของเรานะครับเดี๋ยวเรามาลงดันไปพร้อมกันนะฮะสัปดาห์นี้โอเคแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ